40กว่าฉาก นะครับ เดี๋ยวนี้สมัยนี้ลำแค่10ฉากนี่ตะกี้ลำ40กว่าฉากแล้วก็พอจะลำแล้วก็สิเตยทีละก่อนสองก่อนนะสมัยก่อนน่ะเพิ่นสิเป็นแบบเตยในเรื่องเป็นลำเดิน เป็นลำเดิน พอจะลำลงแล้วก็เดินตองใช่ไหมครับ เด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  เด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 ไปก็เข้าฉากไปก็ออกมาลำ แล้วที่นี่ เริ่มมีการปรับเปลี่ยนเอาเพลงตลาดเพลงดังมาเตยในช่วงลำแล้วก็มีหางเครื่องเฮ็ดเป็นเวทีเองบัดนี้หมอลำนะปรับโตเพื่อที่ช่วงที่คนบ่นิยม มาเฮ็ด เป็น เวที มีเวทีลอยเองเวทีนั่งร้านเองกับหมอลำก็เริ่มมีการปรับโตนะครับหาเวทีมาเฮ็ดเองเริ่มมีฉากมีผ้าม่าน แล้วก็ ต่อมาก็เริ่มมี ยุคของไม้อัดแต่ก่อนนี่ส่วนมากก็สิเป็น สิเขาเอิ้นสแตนเนาะฉากที่มันติด หมอลำแต่ก่อนเขาสิรู้กันดีเขาสิเอิ้นว่าสแตนนะครับเริ่มมีแผ่นเหลื่อมแผ่นหูช้างมาประดับตามผาตามเอียงเป็นทางออกทางเขาสแตนก็สิเป็นป้ายชื่อคณะซื่อๆเด้อันอื่นลวดลายเป็นลายไทยลายหยังนี่บ่มีมีแต่ป้ายคณะแต่ว่าป้ายคณะบางวงมันก็สิเอาหูช้างที่มาปรับจุดนะครับตอกใส่ตะปูพอเวลาเวทีมันขยับเป็นบ่ พอมันขยับนิดนึงมันก็สิเหลื่อมวืบวาบวืบวาบก็สิเป็นชุดปักเหลื่อม ปักเหลื่อมปักกระจกผู้ใดได้ใส่ชุดปักกระจกนี่ถือว่า คัก นะ ผมนี่บ่มีโอกาสได้ใส่แล้วเพราะบ่มีเงินซื้อเนาะเราก็เป็นแค่พระเอกน้อยๆผู้หนึง เพิ่นก็สิ ชุดหัวหน้าเตรียมให้ก็สิเป็นชุดเหลือเลือกเขาเหลือเรียกเขานะครับ พระเอกไงเขาเจ้าได้ไปก่อนของเฮาก็เอาชุดเหลือเรียกก็สิเป็นชุดบ่ค่อยงามปานใดแต่ก่อนนะครับ บัดที่นี่ พอมาสมัยต่อมานี่ช่วงผมมาอยู่แก่นนครก็เริ่มมีเฮ็ดฉาก เริ่มมีฉากเป็นลายไทยเริ่มมีเป็น คณะที่เฮ็ดฉากก่อนหมู่นี่นะสิเป็นปฐมบันเทิงศิลป์ ที่เพิ่นมีความไฮเทคมีลิฟต์มีไฮดรอลิกมีแนวลอยมีคณะหนูพานกับคณะ ปฐมบันเทิงศิลป์หนูพานเพิ่นสิเฮ็ดฉากทัน นะครับหนูพานเพิ่นสิเฮ็ดหนูพานวิเศษศิลป์นี่เป็นหมอลำดังเมืองขอนแก่น เบอร์ต้นๆคือกันสมัยก่อนในยุคนั้น ผมอยู่แก่นนครนะครับ มีแก่นนครปฐมบันเทิงศิลป์หนูพานวิเศษศิลป์ ระเบียบวัฒนธรรมราชหาวง ใหญ่ๆของ จังหวัดขอนแก่นอันนี้คือใหญ่อีหลีแล้วก็ได้รับความนิยมอย่างสูงสุดเพราะว่ามีความทันสมัยมีหางเครื่องหลายนะครับเสียงอีสานนี่คือเพิ่นลอยโตอยู่แล้วเสียงอีสานตอนนั้นนี่ลอยหนีจากความเป็นหมอลำไปเลย นะครับมีความโกอินเตอร์มีความมหาชนแต่ว่าหมอลำที่เป็น มีความเป็นหมอลำล่ะค่ะมีความเขาเอิ้นว่าไงล่ะ เนี่ยคือหนูพานวิเศษศิลป์ระเบียบวาทศิลป์ปฐมบันเทิงศิลป์รัตนศิลป์อินตาเทยากันเด็กกันนครบันเทิงศิลป์ คณะนี้สิมีงานหลาย แล้วก็ได้เดินสายอยู่ตลอด